คุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปกันเร็วสักนิดหนึ่งคดีทนายตั้ม กำลังกลายเป็นประเด็นที่ทำให้บุคคลสองคน ออกมาแลกกันคนละหมัดอุตลุดไปหมด
ค่ะ ค่ะ
พี่สนธิกับทนายจุกลู่
ทนายเดชากิตติวิทยานันท์
ออกมาแลกกันคนละหมัด
ค่ะ
เรื่องคดีของตั้ม
อืม กลายเป็นมาเป็นอีกคู่หนึ่งเลย
อย่างที่รู้กัน
อืม
พี่สนธิกับ คดีตั้ม นั้นอย่างไรและก็ทุกคนก็รู้ว่าทนายเดชากับคดีตั้มนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
สุดท้าย ก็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 เป็นเหตุให้พี่สนธิกับทนายเดชาเขามีเรื่องกัน เริ่มจากพี่สนธิถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่สี่พฤศจิกา
ค่ะ
หลังจากที่เห็นทนายจุกลูออกมาแสดงความคิดความเห็นเกี่ยวกับคดีตั้มหลายต่อหลายครั้งพี่สนธิ
ออกมาเปิด ค่ะ อืม
ก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะมันไม่ถูกต้องนะ
ใช่ค่ะ
พี่สนธิก็เลยออกมาสะกิดทนายจุกลูก แรงพอสมควรไปฟังกันครับสี่
สี่พยนะวันนั้นคือสี่พย
พฤศ จิกา
เชิญค่ะ
คิดอะไรไม่ออกก็จุกรูจุกรูตลกอ่ะแล้วคุณมาไลฟ์สดโดยคุณกินไวน์ด้วยไลฟ์ไปด้วยเฮ้ยคุณเป็นทนายขี้เมาหรือทนายอะไรกันแน่วะมารยาทต่อประชาชนคุณต้องมีคุณไม่มีไม่ได้คุณเดชาผมเตือนคุณก่อนนะถ้าคุณจะรบกับผมคุณชักธงรบมาเลยช่วงหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยอยากยุ่งกับคุณแต่หลังๆเนี่ยคุณปกปิดตัวคุณเองไม่อยู่ลึกๆแล้วคุณเนี่ยก็คือคนที่แอบช่วยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดแต่เดชาทำเป็นไม่สนใจผมไม่จะไปมั่วด้วยมายุ่งด้วยแต่ลับหลังเป็นทีมเดียวกันไม่เป็นไรผมยังมีวีรกรรมคุณอีกเยอะวันหลังผมจะเล่นคุณสักดอกหนึ่งไม่ต้องกังวลถ้าผมเล่นแล้วคุณที่ผมหมิ่นประมาทคุณฟ้องผมไม่ได้เลย
อืม
โอเค
ชัดเจนนะ พร้อมรบ
จากสี่ขยับมาวันที่หก พฤศจิกา
ค่ะ
พี่สนธิ ก็ออกมาสะกิดทนายจุกลู่อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้ง
วันนั้นพี่สนธิจัดเต็มจริงๆนะเราขออนุญาตหยิบฉวย
บางสุ
สักสองข้อความก็แล้วกัน
อ่าบางช่วงบางตอน
อ่ะเริ่มข้อความแรก
เชิญค่ะ
คุณเดชาตอนนี้ฉายาคุณคือเดชาเพื่อตั้มผมก็ดีใจนะที่ออกมาเปิดหน้าชกเต็มตัวจะได้ไม่ต้องเป็นอีแอบและจะได้ไม่ต้องมาหลอกประชาชนอีกต่อไปว่าคุณเป็นทนายที่เป็นกลางผมดูแล้วผมสงสารคุณสงสารคุณมากคุณอวยเขาได้ยังไงทั้งในข้อมูลมันเป็นอย่างนี้ผมเนี่ยมีความคิดอย่างถ้าคนเนี่ยต้องการที่จะคิดสูตรสำเร็จยางมะตอยรุ่นใหม่ที่มันทนต่อการเสียดสีทุกอย่างน่าจะไม่ติดต่อคุณขอยืมหน้าคุณหน่อยเอาไปทำวิจัยว่าหน้าคุณเนี่ยเข้มแข็งมากอะไรถูเข้าไปก็ไม่สะเทือน
อ่ะ
แรงนะ
ความอีกตอนหนึ่ง
ฟังเลย
พี่สนธิ ก็สะกิดทนายจุกลู่ต่อความอีกตอนหนึ่ง
อ่ะไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะเชิญค่ะ
ก็เหมือนกับที่โอนเงินเข้าบัญชีของพี่สาวภรรยาเดือนละสามแสนบาทอนุมานตรงนี้ผมไม่ได้ว่าถูกหรือผิดนะผมกำลังปุจฉาออกมาให้คุณวิสัชนาคุณเดชาตอบผมหน่อยได้ไหมถ้าคุณตอบไม่ได้คุณก็เป็นทนายที่ใช้ไม่ได้คุณเนี่ยเป็นทนายความคุณเคารพมีจริยธรรมต่ออาชีพวิชาชีพคุณหน่อยได้ไหมคุณสอบเนติบัณฑิตได้แต่คุณต้องรู้ว่าเนเนี่ยมันมีสองอันนะถ้าคุณได้เนติบัณฑิตถามว่าแล้วคุณมีเนรคุณบัณฑิตด้วยหรือเปล่าทนายบางคนอย่างที่ผมเรียนให้ทราบคุณเดชาไม่ใช่ทนายโจรแต่เป็นโจรที่มาเป็นทนายนี่ผมไม่ได้ว่าใครทั้งสิ้นนะคุณอย่าเดือดร้อน
เป็นไง จัดเต็มมาก
ไม่ใช่ทนายโจรแต่เป็นโจรที่มา
มาเป็นทนายอืม
ที่มาเป็นทนาย เรื่องของเรื่องไอ้เดือนละสามแสนเนี่ยเจ๊อ้อยเขาจ้างตั้มเป็นที่ปรึกษากฎหมายด้วย
สัญญาหนึ่งปี
เป็นที่ปรึกษาในการที่จะดูแลธุรกิจด้วย
อืม
แต่ไอ้เดือนละสามแสนแทนที่จะโอนมาที่ตั้มกลับโอนไปที่บัญชี
ที่บริษัท พี่สาว
ของพี่สาว พี่เมียของตั้ม
อ่าอักษร